ในชีวิตกับบนเวทีเจลีก
ก็ ผมว่าผมไม่ได้รู้สึก มีความสุขแบบนี้มานานแล้วมันเป็น feeling ที่ ที่เหมือนแบบเราอยากอยากอยากได้ feeling แบบนี้มานานอะไรเงี้ยก็รู้สึกมีความสุขครับต้องขอบคุณ โค้ชที่ให้โอกาสแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่ มีแต่เด็กๆแต่ วันนี้มันเป็นวันที่พวกเราแบบสู้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณโคจิด้วยที่เป็นรุ่นน้อง ที่แบบ assist ให้ผมแล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่ ผมว่าเพื่อนๆอ่ะ เริ่มให้บอลผมเยอะผมผมก็บอกเพื่อนๆว่า คือฟุตบอลน่ะคือถ้าผมแบบขอบอลอะไรเงี้ยกล้าให้เลย เพราะว่าคือผมเล่นได้อยู่แล้วอะไรเขาก็เข้าใจ
ตอนที่ยิงประตูเข้าตอนนั้นตอนที่วิ่งดีใจคิดและพูดอะไรกับตัวเอง
พูดอะไรก็ ก็ทำได้แล้วอะไรคิดในใจว่าทำได้แล้วแต่ก็ตอนนั้นเรา มันเป็นเป็นลูกที่เราต้องเหมือนแบบอยากได้ประตูอีกเพราะตอนนั้นน่าจะสองหนึ่ง อยากได้ประตูก็ยังไม่ได้แบบคิดเรื่องเรื่องของตัวเองมากแต่ก็คิดในใจนิดหน่อย
แต่ว่าเราเราเขาเรียกอะไรพอ ที่เรายิงประตูได้เราก็อยากจะยิงให้ได้ด้วยหรือเปล่า